การปลูกพืชแนวตั้งหรือ plantfactory จะมาช่วยเกษตรกรไทยได้จริงหรือไม่ นักวิชาการหน่วยงานภาครัฐต่างบอกว่าการทำฟาร์มแนวตั้งเป็นวิธีหนึ่งที่จะมาหยุดการขาดแคลนอาหารทั่วโลก เนื่องจากการทำเกษตรแบบเดิมๆไม่น่าจะมีอาหารเพียงพอต่อประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่เรื่องจริงก็คือฟาร์มแนวตั้งทั่วโลกณปัจจุบันประสบกับการขาดทุนล้มละลายและปิดตัวลงติดตามเรื่องราวได้ใน Soft Reset ด้วยกัน ด้วยสถานการณ์ทั่วโลกกำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ และการขาดแคลนพื้นที่เพาะปลูก เนื่องจากการพัฒนาพืชแนวตั้งอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าจะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกร เพื่อให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพ ต้นทุนต่ำ plantfactory คือมิติใหม่ของวงการเกษตรกรรมสำหรับเมืองไทย โรงงานผลิตพืชเป็นกิจการที่รัฐอย่างสำนักงานส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบ Smart Farming ด้วยการเปิดให้มีการส่งเสริมตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจะได้รับสิทธิประโยชน์การยกเว้นภาษีนิติบุคคล ห้า ปี หน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็น สวทช Next Tech เดปป้า มหาลัยชั้นนำต่างๆต่างอวยสรรเสริญว่าการปลูกพืชชนิดนี้เป็นสุดยอดนวัตกรรม เอาการปลูกพืชแนวตั้ง เอาไปตะเวนน้ำตะเวนบกบอกชาวบ้าน วันนี้คือสุดยอดหนทางนี่คือทางออกของประเทศ วันนี้ผมจะพามาดูสตาร์ทอัพทั่วโลกสถานการณ์ณปัจจุบันว่าเกิดอะไรขึ้น อันดับแรก Agricool บริษัทปลูกพืชและผลไม้ในตู้คอนเทนเนอร์ ยอดระดมทุนได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร ในการเปิดระดมทุนทั้งสี่รอบ ณ ปัจจุบัน บริษัท Agricool ถูกพิทักษ์ทรัพย์เมื่อต้นปีที่แล้ว หลังจากไม่สามารถหาเงินระดมทุนต่อไปได้ อันดับสอง Aerofarm มีมูลค่ารวมมากกว่า สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐในการระดมทุนมากกว่า สิบเอ็ด รอบ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาบอกว่าจะสร้างฟาร์มมากกว่า ยี่สิบห้า แห่งภายใน ห้า ปี แต่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ได้ยื่นขอความคุ้มครองล้มละลาย ปัจจุบันมีฟาร์มเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ สอง แห่งในอเมริกา และศูนย์วิจัยในอาบูดาบี อันดับสาม Infarm เป็นบริษัททำฟาร์มแนวตั้งที่มีประสิทธิภาพในเบอร์ลินเยอรมนี เป็นฟาร์มในตู้คอนเทนเนอร์ระดับโลก มีการปลูกในอังกฤษฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กแคนาดา ในการระดมทุนมากกว่า สิบ รอบจากซีรีส์ D มีการระดมทุนมากกว่า หกร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เป็นที่รู้กันว่า ปัจจุบันล้มละลาย เมื่อวันที่ สิบแปด กันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพร้อมกับยกเลิกการจ้างงานกว่า ห้าร้อย คน ต่อไปมาดูราชาอย่าง AppHarvest อยู่ในเคนตักกี้ซึ่งเป็นยูนิคอร์นที่มีมูลค่าสูงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ระดมทุนได้มากกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือเป็นเงินไทยเกือบ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท กลางปีนี้ได้ยื่นฟ้องล้มละลายในบทบัญญัติที่ สิบเอ็ด ปัจจุบันได้มีการพิทักษ์ทรัพย์เริ่มทยอยขายทรัพย์สินไปแล้ว มีหลายบริษัทที่ทำเกษตรแนวตั้งต้องทนทุกข์กับชะตากรรมตัวอย่างเช่น Verticorp ล้มเหลวในปี สองพันสิบสี่ Amber Organic เป็นอะควาโพนิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็เพิ่งปิดตัวไป Eden ในสหราชอาณาจักร Upward Farm ในนิวยอร์ก Future Corp The Grove Farm ในเนเธอร์แลนด์ Kalera ซึ่งเป็นบริษัทฟาร์มแนวตั้งที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกก็ล้มเหลว Cubic Farm Edible Garden Agrifi ก็มีสภาพไม่สวยนักยังมีอีกหลายบริษัทที่กลืนเลือดตัวเองอยู่ และมีหลายบริษัททั่วโลกที่ปลูกพืชแนวตั้งมีแนวโน้มชี้ไปทางขาดทุนหลายๆบริษัทในต่างประเทศยังไม่มีบริษัทไหนเข้าใกล้คำว่ากำไรเลยคืนทุนเลยมีบางรายงานว่าประเทศญี่ปุ่นมีการปลูกพืชแนวตั้งมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแห่งมีเพียง สองถึงสาม แห่งเท่านั้นที่เข้าใกล้คำว่าจุดคุ้มทุนจุดคุ้มทุนเท่านั้นฟาร์มแนวตั้งประหยัดน้ำมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องจริงก็คือฟาร์มแนวตั้งส่วนใหญ่ใช้ไฟฟ้ามหาศาลตัวอย่างผลงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของการทำฟาร์มแนวตั้งของอาจารย์บรูซ บัคบีจากภาควิชาพืชดินและสภาพอากาศมหาวิทยาลัยยูทาห์แสดงให้เห็นว่าเรามาดูค่าพลังงานแสงอาทิตย์โดยทั่วไปให้ปริมาณ สองพัน ไมโครโมลต่อวินาทีหรือ หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรค่าข้างซ้ายคือค่าของแสงที่พืชได้รับต่อวันปริมาณรังสีของพลังงานที่กระทบต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตรเป็นค่าพลังงานเหมือนกันต่างกันแค่หน่วยแสงผ่านโรงเรือนได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือพลังงานที่พืชได้รับ หนึ่งพันสี่ร้อย ไมโครโมลอีกด้านหนึ่งเอาไปใช้กับโซลาร์เซลล์ซึ่งมีศักยภาพการกักเก็บเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อตารางเมตรหลอด แอล อี ดี ที่ดีที่สุดส่งพลังงานไปยังทรงพุ่มของพืชก็ทำได้เพียง สองร้อยหกสิบ ไมโครโมลหากคุณต้องการปลูกผักแนวตั้งเป็นพื้นที่หนึ่งไร่ต้องมีพื้นที่ในการวางแผ่นโซลาร์เซลล์ ห้าจุดสี่ ไร่ หนึ่งพันสี่ร้อย ไมโครโมลที่ได้จากธรรมชาติกับ สองร้อยหกสิบ ต้องเอาเงินไปซื้อมาลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าจะเลือกแบบไหนถ้าคุณยังทะเยอทะยานเลือกจาก สองร้อยหกสิบ ที่เอาเงินไปซื้อมาแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายบริษัททั่วโลกถึงขาดทุน เรามาดูกันว่าถ้าปลูกผักแนวตั้งในไทยคุณจะเจอปัญหาอะไรบ้างอันดับแรกสภาพอากาศบ้านเราเป็นพื้นที่เขตร้อนชื้นหากคุณทำอาคารแน่นอนว่าระดับความร้อนจะสูงกว่าต่างประเทศมากต้นทุนค่าแอร์ต้องมากกว่าประเทศอื่นแน่นอนอยู่แล้วสองราคาปุ๋ยต้องบอกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยนำเข้าปุ๋ยมาทั้งนั้นราคาขายคุณลองเอาไปเทียบกับต่างประเทศดูได้ขนาดบ้านเขายังเป็นผู้ผลิตปลูกผักแนวตั้งยังเจ๊งเลย อันดับสามแรงงานไม่ว่าจะมีความรู้ด้านพืชหรือไฟฟ้าเทคนิคอุปกรณ์การซ่อมแซมบำรุงคุณว่าคนสองคนเนี่ยคุณจ้างใครแพงกว่าแรงงานที่จะมาดูแลคุณต้องเป็นแรงงานที่มีทักษะมากสาบานซิว่าหลอดไฟปั๊มน้ำค่าใช้จ่ายต่างๆมันจะไม่เสียเลยสี่ค่าไฟแน่นอนคุณรันทุกอย่างโดยใช้เตาถ่านไม่ได้คุณต้องใช้ไฟฟ้าและค่าไฟลองเอาสถิติย้อนหลังมาดูมันเคยลดลงไหมมีรายงานว่าการปลูกพืชแนวตั้งทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือต้นทุนทั้งหมดของค่าไฟฟ้าซึ่งนำเอาไปใช้กับปั๊มน้ำหลอดไฟสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เราฟรีๆแต่คุณต้องใช้เงินไปซื้อมันมาเพื่อ ห้า วัสดุอุปกรณ์ในการปลูกแน่นอนว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆคุณหาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดราคาแพงมากแล้วมันไม่รับประกันด้วยว่าอายุการใช้งานมันจะนานสักเท่าไหนแต่มันแพงกว่ากันที่คุณปลูกผักในดินแน่นอนเอาล่ะนี่คือห้าอย่างห้าปัญหาถ้าคุณลงมือปลูกผักยังมีปัญหาในเชิงการแข่งขันหรือเศรษฐกิจอีกอันดับแรกคุณต้องแข่งขันกับการทำเกษตรแบบเดิมๆคุณจะสู้เขาได้อย่างไรเมื่อผู้เล่นเดิมๆปลูกพืชปลูกผักคล้ายๆกันซึ่งมีราคาต่ำกว่ามีประสบการณ์ทำงานที่มากกว่าและแน่นอนการทำเกษตรแบบดั้งเดิมมักจะอาศัยแรงงานที่มีราคาถูกโดยไม่จำเป็นต้องใช้วิศวกรจากนาซาและสองความแมสของสินค้าเกษตรแนวตั้งต้องวิเคราะห์แนวโน้มการตลาดความต้องการของผู้บริโภคฉะนั้นแล้วพืชในกลุ่มที่ปลูกต้องเป็นพืชแปลกใหม่ที่มีศักยภาพในการทำการตลาดจำกัดคำถามคือคุณต้องหาต้นผักแปลกๆมาขายที่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในไทยมีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้ของกูหายากไว้ก่อนซึ่งผักพวกนี้ไม่มีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ลำดับที่สามก็หาว่าสองข้อที่ผ่านมาทีแล้วคุณต้องเจอกับผักจีนผักต่างประเทศที่ทะลักเข้ามาไทยถูกจนบางช่วงฤดูกาลผักไทยเหลือกิโลละหนึ่งบาทไม่ว่าจะเป็นผักสลัดขึ้นช่ายผักชีผักกาดหอมหากฤดูไหนประเทศจีนมีฤดูกาลดีไม่ต้องห่วงอุตสาหกรรมเกษตรแบบแนวตั้งเชื่อว่าขณะนี้กำลังตกอยู่ในภาวะลำบากนั่นเป็นไปได้ว่าในขณะที่เราทำฟาร์มแนวตั้งต้องใช้ประโยชน์จากเวทมนต์พิเศษบางอย่างที่ไม่ใช่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีจริงๆแต่มันคืออุตสาหกรรมเกษตรปลูกผลิตภัณฑ์ทางกายภาพที่ต้องได้รับการเพาะปลูกการป้องกันและการเก็บเกี่ยวและขนส่งอาหารไม่ใช่แอปพลิเคชันที่สามารถเผยแพร่ทั่วโลกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายมันเป็นอะตอมอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดประการหนึ่งสำหรับระบบอัตโนมัติก็คือเศรษฐกิจทุนนิยมของเราแสวงหาผลประโยชน์จากแรงงานมนุษย์มากกว่าทำไมต้องลงทุนในหุ่นยนต์ที่มีราคาแพงในเมื่อค่าแรงขั้นต่ำเพียงสามร้อยกว่าบาทหลายบริษัทในต่างประเทศถ้าเราสังเกตดูราคาผักที่เขาขายยังมีราคาแพงกว่าบ้านเราสามเท่าค่าแรงแพงกว่าบ้านเราหลายเท่าตัวและประเทศไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนามีค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยกว่าบาทมองมุมไหนก็มองไม่เห็นกำไรทั้งนี้ก็ไม่ได้พูดถึงการพัฒนาและวิจัยว่ามันไม่ดีมันมีด้านดีด้านการศึกษาวิจัยแต่ในด้านเศรษฐศาสตร์พืชแนวตั้งประเทศไทยยังเสียเปรียบเชิงกลในทุกๆมิติถึงจะประหยัดน้ำได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามามองดูอย่างอิสราเอลปริมาณน้ำและแหล่งน้ำขาดแคลนเขาไม่มีเขายังพัฒนาหาวิธีปลูกได้ผิดจากบ้านเราที่มีที่ดินน้ำอุดมสมบูรณ์แต่งานด้านเกษตรกรรมยังล้าหลังกว่าที่อื่นมากเราควรมาส่งเสริมพัฒนาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์พัฒนาสายพันธุ์มีการรวมกลุ่มเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้เหมาะสมแต่ละพื้นที่ทั้งนี้ก็มีหวังว่าอยากให้เกษตรกรไทยพัฒนาอย่างยั่งยืนและไปถูกทางหากชอบเรื่องราวแบบนี้ผมรบกวนที่ท่านสักหนึ่งวินาทีกดติดตามกด subscribe และที่สำคัญมันไม่เสียเงินคุณครับ
ไปสุขจัดข้อมูลแบบไม่อวยจะมาจะมวยจะรวยจะเหล็กให้การเกษตรเป็นเรื่องเด็กๆเพื่อลุงอูลุงชูลุงพันตามมันยายที่ลุงพ่อป้าเพนพี่นารีนาสมศักดิ์อยู่เพื่อพักพวกเกษตรในเรื่องเด็กๆต้องยกให้ Gen to Farm ฝากติดตามกด sub กดไลค์และกดแชร์ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณจริงๆจริงๆในยาวูนุนึกขอบคุณ